ค่ะสวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้แอดนำสูตรห้องรวยมาฝากนะคะเห็นทุกคนอยากได้ห้องรวยกันเยอะนะคะอันนี้เป็นสูตรง่ายๆคิดง่ายๆนะคะไม่ต้องใช้เครื่องคิดเลขเลยค่ะเพียงเห็นผลออกปุ๊บเราสามารถนำไปแทงได้เลยค่ะเราจะเล่นวันนี้ก็คือรูด19ประตูนะคะห้องรวยนะคะหรือว่าทุกคนนำสูตรนี้ไปปรับใช้ห้องอื่นได้นะคะแต่วันนี้แอดนำ ผลออกจากผลออกนะคะมาจากห้องรวยนะคะซึ่งเป็นวันที่28เดือน6 65นะคะซึ่งเป็นวันนี้นะคะ EP นี้เป็น EP ที่15แล้วนะคะทุกคน มาค่ะสูตรของเรามีดังนี้ง่ายมากร้อยบน บวก5นะคะ อย่างนี้นะคะถ้าแล้วก็ได้เท่าไหร่บวกเพิ่มไป1นะคะ คือ2ตัวที่เราจะนำมาแทง19ประตูนะคะ เรามาเริ่มที่รอบที่31นะคะเพื่อจะไปหารอบที่32นะคะไปเร็วๆเลยนะคะ9นะคะนำ9ที่เป็นร้อยบนนะคะมาบวกกับเลขคงที่ก็คือ5อันนี้เป็นคงที่นะคะ เลขคงที่เลข5อย่างนี้นะคะ นี่9บวก5เท่ากับ14อย่างนี้นะคะแล้วก็เอาเลขท้ายนะคะ4นะคะ บวกเพิ่มไป1ก็คือ4แล้วก็5แบบนี้นะคะ เราหาได้4กับ5แล้วก็นำไปแทงรอบที่32นะคะรูด19ประตูนะคะกด19ประตูรูดบนล่างนะคะบนล่างนะคะแล้วก็กดรูด19ประตูแล้วก็กด45กดยืนยันไปนะคะ อันนี้แล้วแต่ใครจะเล่นนะคะว่าจะเล่นจำนวนเท่าไหร่นะคะเรารูด4กับ5ไปนะคะผลออกรอบที่32ก็คือผลออก4 5 6 3 0นะคะ5เข้านะคะเพราะว่าถ้าใครเล่นวิ่งนะคะก็จะได้นะคะ4นะคะตัวนี้เราได้1เด้งนะคะตัวนี้ไปต่อค่ะ4นะคะเอารอบที่32มาหานะคือ4บวกเลขคงที่ก็คือ5นะคะเท่ากับ4บวก5เท่ากับ9นะคะนำ9มาตั้งค่ะนับเพิ่มไป1ก็เป็น9แล้วก็0อย่างนี้นะคะ รอบที่33ผลออก3 2 5 0 4นะคะ นี่0เข้านะคะนี่ นะคะเข้า1เด้งนะคะ เราเข้า1เด้งนะคะรอบที่34ค่ะแล้วก็มาหาเลยค่ะ3บวก5คงที่3บวก5ได้8นะคะนำ8มาตั้งบวกเพิ่มไป1คือ8แล้วก็9แบบนี้นะคะรอบที่34ผลออก8 9 1 3 5นะคะ เรารูด8กับ9ไป9เข้านะคะ8ไปวิ่งนะคะ8เข้าวิ่งเขียนไว้อย่างนี้ก่อนว่ามันเข้าวิ่งนะคะ นี่นะคะ ไปต่อค่ะ8บวก5 8บวก5เท่ากับ13แบบนี้นะคะใช้3ตั้งบวกเพิ่มไป1ก็เป็น3 4แบบนี้นะคะรอบที่35ผลออก9 7 4 9 4แบบนี้นะคะ4 4เข้านะคะเข้า2เด้งบนล่างเลยค่ะ เข้า2เด้งนะคะอย่างนี้เราก็จะได้คูณ2ไปนะคะ รอบที่36นะคะ9บวก5คงที่9บวก5เท่ากับ14นะคะ14แล้วก็ใช้4ตั้งบวกเพิ่มไป1ก็เป็น4แล้วก็5อย่างนี้นะคะรอบที่36ผลออก8 1 8 0 4 3นะคะ4เข้านะคะนี่นะคะ4เข้าไป1เด้งแบบนี้นะคะ รอบต่อไปค่ะใช้1บวก5แบบนี้นะคะเท่ากับ6นำ6มาตั้งบวกเพิ่มไป1ก็เป็น6และก็7แบบนี้นะคะ6แล้วก็7รอบนี้หลุดนะคะไม่เป็นไรนะคะ เราไปต่อนะคะ9บวก5 9บวก5เท่ากับ14นะคะใช้เลขด้านหลังนะคะคือ4นับเพิ่ม1เป็น4แล้วก็5นะคะ จะคิดเร็วนิดนึงนะคะเพราะว่ามันเป็นสูตรที่คิดง่ายนะคะไม่ต้องคูณหารอะไรเลยเครื่องคิดเลขเราก็ไม่ต้องนะคะรอบที่38ผลออก3 6 4 3 5นี่ค่ะเข้า2เด้ง4แล้วก็5นะคะ4แล้วก็5แบบนี้นะคะได้2เด้งไปเลยค่ะ รอบที่38หารอบ39 3บวก5เท่ากับ8อย่างนี้นะคะ8นับเพิ่ม1เป็น8 9แบบนี้นะคะรอบที่39ผลออก2 3 4 9 0นี่นะคะ9 9เข้า1เด้งนะคะ รอบที่39ค่ะ2บวก5คงที่เท่ากับ7นะคะใช้7ตั้งนับเพิ่มไป1ก็เป็น7แล้วก็8นะคะรอบที่40ผลออก4 0 8 6 9นะคะ4 0 8 6 9นี่8เข้านะคะนี่ เรียบร้อยค่ะทั้งหมดมี1 2 3 4 5 6 7 8 9 10มี11รอบเราเอารอบหนึ่งหาแสดงว่าเราเล่นไป10รอบนะคะ10รอบหลุด1รอบนะคะ เด้งไป2รอบนะคะนี่ ส่วนมากไปเข้าวิ่งด้วย2รอบนะคะหลุดแค่1รอบนะคะถือว่าสูตรนี้คิดง่ายแล้วก็ได้ถอนได้นะคะทุกคนสามารถ คำนวณได้นะคะเพราะว่าสูตรนี้ง่ายมากๆนะคะนี่ก็เป็นอีกสูตรหนึ่งนะคะที่คิดง่ายมากและทุกคนสามารถเอาไปใช้ได้ทุกห้องเลยนะคะลองเอาไปเทสดูนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดฝากติดตามไว้ด้วยนะคะไม่พลาดนะคะ สูตรต่างๆที่แอดจะนำมาฝากเพิ่มเติมนะคะขอบคุณค่ะ